ผมมองว่าอย่างส้มเนี่ย คือชัยชนะเนี่ย มันมีอยู่ตรงหน้า2ครั้งแล้วแต่เขาไม่คว้าเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่มาจากเขาทั้งหมดมันไม่เท่ มันไม่เฟี้ยวอ่ะมันกูอยากเล่นเกมแบบชนะแบบเขาเรียกไงนะถล่มทลายโดย
มันไม่ปัง มัน สง่างามประชาชนยอมรับ
สง่างามกูล้วนๆเท่านั้นเนี่ย
นานาชาติยอมรับไม่
ดังนั้น ไอ้ชัยชนะที่จะได้ร่วมกับแดงตั้งแต่ตอนที่แดงไปชวนร่วมรัฐบาลให้8กระทรวงหลังจากเตะไอ้หนูสำเร็จเนี่ยชัยชนะที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้ครั้งนั้นก็ไม่เอาเตะทิ้งไม่ใช่กูทำ
อืม
กูไม่ได้เป็นคนทำให้ชัยชนะครั้งนั้นเกิด ไม่เอากูก็ไปเลือกไอ้หนูมาล้มไอ้แดงที่มันทำให้ชนะรอบนั้น
อืม อืม
รอบนี้ก็เหมือนกันชัยชนะอยู่ตรงหน้าคือจัดตั้งรัฐบาล273เสียงสู้ น้ำเงินได้
อืม
ไม่เอา ไม่ใช่เพราะกูคนเดียวเพราะว่าถ้ากูจะจัดตั้ง วิธีนี้นะฮะ
อืม
ก็ต้อง เอาไปคุยกับธรรมนัสต้องไปคุยกับไอ้แดงถึงจะโค่นไอ้หนูได้ไม่เอาไม่สง่างามไม่ได้เพราะกูคนเดียว
อืม
ทิ้งอีกแล้วไอ้ชัยชนะครั้งนี้ทิ้งอีกแล้ว
อืม
อยู่ตรงหน้า2รอบแล้วนะทิ้ง จะรอว่าเดี๋ยวครั้งไหนประชาชนต้องเลือกกูมาถล่มทลายแลนสไลด์255 260 270นั่นแหละ ถึงจะเป็นรัฐบาลพรรค
เสียง
เสียงข้างมากพรรคเดียวขึ้นมา
อืม
อันนั้นกูถึงจะเอาคว้าชัยชนะนี้ไว้เพราะมันมาจากกูล้วนๆเห็นไหม
อ่า อ่าอ่า
นี่วิธีคิดของส้มเขาคิดแบบนี้ ดังนั้นถ้ายังไม่ถึงจุดนั้นเนี่ย ไอ้นโยบายมึงจะออกมา200นโยบายไม่ได้ทำหรอก
อืม
ไม่ได้ทำหรอก การเลือกตั้งผ่านไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนโยบายมึงออกมากี่ร้อยนโยบายมึงฆ่าหมดมึงไม่ได้ทำหรอก เพราะถ้าไม่จะชนะด้วยตัวกู
อืม
ทั้งหมด
อืม
ตั้งรัฐบาลโดยไม่ต้องมีใครมา
หมายความว่าไปคาดหวังในสิ่งที่มันยากเกินไปถูกไหม
ไม่เขา คาดหวังเป้า perfectionist
ซึ่งมันไม่มี
เขามันอาจจะมีก็ได้มันอาจจะมีก็ได้เขาคิดว่ามันต้องมีได้สิ เขาคาดหวังความ perfectionist ครั้งนี้ก็คือการชนะ แลนสไลด์ภายใต้กติกาของไอ้แบบนี้โดยที่ตัวเขาเป็นพรรคเดียวทั้งหมดที่ทำให้เกิดสิ่งนี้
อืม หรือเรียกว่าชนะอย่างสมบูรณ์แบบอืม
สมบูรณ์แบบด้วยตัวเขาเองคนเดียวทั้งหมดดังนั้น
อื ม
ชัยชนะที่จะได้มาเพราะว่า พวกพรรคแดงมาให้8กระทรวงร่วมรัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญไม่ถือเป็นชัยชนะกูไม่นับกูไม่เอา
อืม
กูถือว่ามึงอย่ามาไอ้ชนะก่อนกูไปเลือกไอ้น้ำเงินเทให้น้ำเงินมาล้มมึงก่อน
อืม
เห็นไหม ไอ้รอบนี้ก็เหมือนกัน มีโอกาสจะตั้งรัฐบาล273เสียงสู้ ไอ้หนูผี
จับมือไก่หนู
จับไม่จับมือกับแดงกับเขียวตั้งรัฐบาลสู้
อ่า รัฐบาลไฟจราจร
รัฐบาลไฟจราจรชนะไอ้หนูได้แต่ไม่เอา
อืม
ไม่เอามันไม่ใช่เพราะ
เขาไม่ get ป่ะเขาไม่ get ไม่มันก็นั่นแหละมันไม่สง่างาม
ไม่ใช่ ไม่มันไม่ perfect มันไม่ perfect ผู้ต้องการตั้งรัฐ
เหนือสิ่งอื่นใดเสียมารยาท
ไม่เสียไม่มันไปหาข้อแก้ตัวได้แต่ว่ามันไม่ perfect ในความ perfectionist ของธนาธรมันต้องเป็นรัฐบาลที่ มีแต่พรรคเราเท่านั้นคุมทุกกระทรวง
อื
สั่งการได้ทั้งหมด
ม ไม่อยากร่วมกับใคร
ไม่อยากร่วมกับใครนี่คือวิธีคิดแบบที่ส้มเป็นอยู่วันนี้ก็คือต้องชนะแบบ perfectionist ดังนั้น สองชัยชนะที่ผ่านมากูเตะทิ้งได้เพราะว่าไม่ได้เกิดจากกู
อืม
ไอ้แดงมันทำ ไอ้แดงมันทำรอบที่มาชวนเข้าไปร่วมให้8กระทรวงแล้วจะตั้งรัฐบาลต่ออีก2ปี แก้รัฐธรรมนูญด้วยกันไม่เอา มันมาจากแดง เห็นไหม
อืม
ไม่เอากูเตะทิ้ง อันนี้เหมือนกันโอกาสตั้งรัฐบาลแข่ง273เสียงมี แต่ไม่เอากูต้องไปง้อไอ้แดงกูต้องไปง้อไอ้เขียวไม่เอาไม่สง่างามไม่ perfect
อ๋อได้เป็นนายกนะ
ไม่ perfect
ได้ทำงานอีก2 ปีอย่างต่ำ
สั่งการได้ไม่เต็มที่ไม่เอาไม่ perfect กูเป็น perfectionist กูต้องได้รัฐบาลที่
อ๋อ
คุมทุกกระทรวง
เดี๋ยวไอ้แดงมาขัดแข้งขัดขา
เดี๋ยวไอ้แดงมาเจรจาต่อรองนู่นนั่นนี่
เออมาหล่อต่อรองเก้าอี้ดนตรีอืม
ไอ้เขียวมา ดึงคนในพรรคกูไปอีกอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เอา
เพราะเขาคือการเมืองใหม่
ต้อง เขาต้องเป็นการเมืองใหม่ความหวังเดียวเนี่ย
เออ
ก็สุดท้ายก็คือต้องรอ ทำยังไงก็ได้ให้ ได้แลนสไลด์เกิน250 260 270ให้มันมีเสถียรภาพ
อืมอืม
นะฮะแล้วถึงจะเข้าไปเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนี่คือวิธีคิดของส้มเพราะส้มใช้วิธีคิดแบบการชนะแบบ perfectionist แต่แดงไม่ได้คิดแบบเดียวกับส้ม
อืม
แดงไม่ได้คิดแบบฉันต้องชนะแบบ perfectionist ทำยังไงก็ได้ต้องแลนสไลด์เท่านั้น เป็นรัฐบาลพรรคเดียวถึงจะเป็นรัฐบาล แดงคือกูขอให้ได้ประโยชน์ไปลงสู่ประชาชน
อืม
กูจะส่งผ่านทางไหนก็ถ้าประชาชนได้ประโยชน์ก็
โดนด่ายังไงก็ช่าง
โดนด่ากันก็ช่างขอให้ประชาชน ได้ใช้นโยบายฉัน
อืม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 
นี่ คนละวิธีคิดกันไง คนละยุทธศาสตร์กัน
อืม อ่ายุทธศาสตร์เพื่อปากท้องกับยุทธศาสตร์เพื่อโครงสร้างอืม
แต่ว่าถามว่าไอ้ยุทธศาสตร์เพื่อปากท้องมาเนี่ยไอ้30
อ่า
บาทรักษาทั่วโลกมันดันไปตีโครงสร้างซะยับเลยไง
อืมนะนะนะ
ดังนั้นผมถึงได้บอกว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถามว่าใครเปลี่ยนโครงสร้างอ่ะคุณตัดสินได้เหรอว่าเพื่อไทยเขาไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรกับการ
อืม
โดนรัฐประหารมา2 รอบเนี่ย เพราะเขาเปลี่ยนโครงสร้างแต่ไม่พูดว่าเปลี่ยนโครงสร้างไงมันเลยต้องรัฐประหารไงเข้าใจหรือยัง
เออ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  แล้วคนก็รู้แค่นัยยะทักษิณล้มเจ้าทักษิณมันจะเป็นประธานาธิบดีคนเสพอยู่แค่นี้ข้อมูล แต่ไม่รู้ว่าไอ้เฮียวังไม่พอใจนโยบายแบบนี้นะครับ มึงเป็นใครหน้าไหนมาจากไหนไอ้เฮียจะมาทำให้ประชาชนอยู่ดีกูดีกินดีไอ้เฮียกูทำมา4 5 60 ปีแล้วมันยังทำไม่ได้เลย
ไม่ คือแต่ถ้าพูดถึงก็เข้าใจได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป้าหมายมีเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญในมาตราหมวด1หมวด2หรือว่าการจะแก้กฎหมายมาตรา102อ่ะไม่มีแล้วนี่หว่าไม่มีถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญในหมวด
อืม อืม
1หมวด2เนี่ยถ้าคุณมีพรรคอื่นอื่นร่วมเขาก็ไม่กล้ายกมือใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพรรคส้มล้วนๆกล้ายกมือทั้งพรรคถ้าเป็นมติพรรคถูกไหมล่ะ
อืม อืมอืมอืม
มันก็เข้าใจได้อยู่ว่าทำไมต้องคิดแบบว่าฉันจะต้องเป็นรัฐบาลแบบแลนด์สไลด์เท่านั้นถึงจะตั้งรัฐบาล ไม่ถ้าพรรคอื่นเป็นหรือมีพรรคร่วมไม่เอา
อืม
เพราะว่าการที่จะแก้ไขอะไรพวกนี้มันต้อง ไม่มีพรรคอื่นมาคานมายกมือยกสวนจำนวน 200 มาเป็นเสี้ยนหนามเลยไง
มาเป็นเสี้ยนหนาม <laughs> เขาคิดว่าแต่เป็นเสี้ยนหนามอย่างเดียวเขาไม่คิดว่าจะมาทำนู่นทำนี่มาเอื้อโอกาสให้ตัวเองอะไรเขาไม่ได้คิดแบบนี้เหรอ
ไม่
อ๋อเหรอน่าเสียดายน่าเสียดายนะอืม